สวัสดีค่ะ อย่ามาแตะฉันนะ เป่าไปเลย ก็เป่าไปเลย เมาก็คือเมา อย่ามาแตะฉันนะ อย่ามาแตะฉัน
เป่าแรงๆยาวๆเลยน้องเราเอาลิ้นจู๊เป่าอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ห่าว เอาลงโซเชียลเลยนะ
อันนี้ตำรวจเรียกขึ้นมาข้อหาอะไรครับผม
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนนั่ง
ไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แกไม่ยอมเป่าไม่มีลมผ่าน
มามาให้หนูเป่ามาเร็ว
เป่ามือผมดิเป่ามือผม
ๆเอามาหนูเป่ามา แรงกว่านี้ เออ เออ ก็โดนจับไปเลยสิคะ สวัสดีค่ะ อย่ามาแตะฉันนะ เป่าไปเลย ก็เป่าไปเลย เมาก็คือเมา อย่ามาแตะฉันนะ อย่ามาแตะฉัน
เป่าแรงๆยาวๆเลยน้องเราเอาลิ้นจู๊เป่าอะไร
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ห่าว เอาลงโซเชียลเลยนะ
อันนี้ตำรวจเรียกขึ้นมาข้อหาอะไรครับผม
อ๋อ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนนั่ง
ไม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่มีลมผ่านสักแอะเลยแกไม่ยอมเป่าไม่มีลมผ่าน
มามาให้หนูเป่ามาเร็ว
เป่ามือผมดิเป่ามือผม
ๆเอามาหนูเป่ามา แรงกว่านี้ เออ เออ ก็โดนจับไปเลยสิคะ